กลับมาอีกแล้วนะครับ คำถาม ประเภทที่แบบ ทำให้ตื่นเต้นนะฮะ กระปรี้กระเปร่า พระภิกษุทำน้ำอสุจิให้ไหลออก เป็นสังฆาทิเศษแล้ว เป็นการฆ่าคนอีกหรือไม่ ขอให้พระวิทยากรอธิบายให้ด้วย ขอบคุณครับ ฆ่าคนไหมครับอสุจิมันเคลื่อนอ่ะ ก็คงจะอันนี้ก็คงจะ คงผู้ถามเนี่ยนะครับคงจะไม่เข้าใจเรื่องปฏิสนธิ เรื่องของ พวกนี้เท่าไหร่นะเพราะว่า อะไรอ่ะน้ำอสุจิมันก็คือเป็น ภาษาวิทยาศาสตร์ มันสเปิร์มมันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับ ใช่ไหม อ่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มัน อ่าต่อสู้กันดิ้นรนไปก็มีตัวหนึ่งอ่ะ ไป แทงทะลุรังไข่ของผู้หญิง แล้วก็พวกนั้นก็ถอยทับ นะฮะ ไอ้พวกนั้นตายไปไอ้หมอนี่ก็เป็นตัว สัตว์เกิดขึ้นมาครับ อ่า แต่ทีนี้ มันยังไม่ได้ผสมไข่นะครับไข่ก็ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ อ่า แต่มันเคลื่อนออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยจะชื่อว่าฆ่าคนไหมครับ อาจารย์มานพพรครับ
มันยังไม่มีคนเลยมันจะฆ่าได้ไงครับ
ไม่เรียกว่าเป็นคนเหรอฮะ
ไม่ในขณะคือในขนาดเราไปเอาหลักของวิทยาศาสตร์มาเทียบเคียงกับหลัก
สเปิร์ม
ของธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าไม่ไม่ได้ทุกเรื่องนะครับ นะโดยเฉพาะเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายโดยเฉพาะการเกิดเนี่ยมันต้องมีหลักอย่างนี้นึง นะคนที่จะเกิดมาต้องปัจจัยสามประการในเฉพาะมนุษย์ภูมินะครับที่มันเป็นกามภูมิเนี่ยนะหนึ่ง มารดามีฤดูสองมีการสมสู่ร่วมกันระหว่าง พ่อกับแม่ใช่ไหมของชายและหญิงสาม สัตว์มาปฏิสนธินะครับมันครบองค์สามนี้มันถึงจะ ถ้าเกิดมารดากับบิดาสมสู่กันเนี่ยมันก็จะไม่มีความเป็นคนเป็นสัตว์อยู่ที่นั้นถึงแม้นักวิทยาศาสตร์จะบอกว่าไอ้ตัวเชื้อนะมันจะมีชีวิตไม่มีชีวิตแต่มันมีชีวิตแบบนักวิทยาศาสตร์ นะครับ แบบนักวิทยาศาสตร์แต่มันไม่ได้มีชีวิตคือวิญญาณคือตัวสัตว์ที่มาปฏิสนธิเนี่ยมันไม่มีอย่างนั้นนะครับ นะหลายคนเข้าใจว่าอย่างเช่นเชื้อโรคอย่างนี้มีชีวิตใช่ไหมครับเชื้อโรคมันก็ไม่ได้มีชีวิตนะครับเชื้อโรคมะเร็งโรคอะไรต่างๆพวกที่มันกินตับไตไส้พุงเราหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีชีวิตตามหลักของธรรมวินัยถ้ามันมีชีวิตมันก็ต้องมีวิญญาณ วิญญาณในที่นี้คือมันเกิดจากกรรม นะเกิดจากกรรมที่เหมือนวิญญาณของเราเนี่ยจิตใจของเราแบบนี้นะครับดังนั้นในตัว ตัวนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าน้ำอสุจิออกมามันไม่ได้มีชีวิตมีจิตใจอะไรหรอกมันเป็นเพียงแต่อุตุเท่านั้นเองนะครับ ถึงจะมีการดิ้นรนอะไรต่างๆมันก็เกิดจากธรรมชาติของอุตุของมันนะครับ แล้วเวลาเสือไปนิดนึงเวลาผู้หญิงจะตั้งครรภ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าระหว่างชาย และพ่อแม่ผสมพันธุ์กันแล้วตั้งครรภ์ปั๊บตรงนั้นไม่ได้นะไม่ใช่อย่างนั้น สัตว์จะมาปฏิสนธิตอนไหนก็ได้หลังจากฤดูหมด อ่านะเจ็ดวันนะครับ นะหลังจากมารดาบิดาสมสู่กันเจ็ดวันเนี่ย สัตว์จะมีโอกาสที่จะมาปฏิสนธิอยู่นะครับเพราะในอรรถกถาท่านว่าไว้อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่า สัตว์จ้องเอาตรงนั้นแหละนะตอนผสมพันธุ์กันนี่นะยังไม่ใช่นะครับไม่ได้เกี่ยวกันดังนั้นเวลา เวลาไม่ได้ไปไม่ได้สมสู่กัน นานวันไปก็ยังยังสามารถท้องได้เพราะตัวนั้นช่วงนั้นสัตว์มาปฏิสนธินะครับ อาศัยการสมสู่กันครั้งแรกนั่นแหละนะครับเป็นปัจจัย ต่อจากนั้นมาอีกประมาณเจ็ดวันนะครับสัปดาห์หนึ่งท่านบอกใช้สัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะก็ ก็สัตว์ยังมีโอกาสมาปฏิสนธิได้นะครับ เราจะสังเกตเรื่องของพระโพธิสัตว์ของเราใช่ไหม อ่าเรื่องของพระโพธิสัตว์ของเราคือเจ้าชายสิทธัตถะมาประสูติเนี่ยมาปฏิสนธิในท้องตองพระสุเจ้าสุโธทนะกับพระนางยโสธราก็ไม่ใช่ดิ พระนางสิริมหามายาเนี่ย สมสู่กันหรือเปล่าเปล่าเลยนะครับนางนอนฝันเฉยๆซ้ำไป แต่สัตว์ก็มาปฏิสนธิใช่ไหมครับพระโพธิสัตว์ก็มาปฏิสนธิ ดังนั้นไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเวลาปฏิสนธิจะต้องปฏิสนธิในขณะที่มีการสมสู่กันหลังจากนั้นไปจะกี่วันก็ตามทีถึงแม้หลักวิทยาศาสตร์ว่าจะมีการชอนชัยอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็มีการเกิดขึ้นมามีตัวหนึ่งมันมันลอดทะลุไปได้ถ้าเกิดมาไอ้ตัวนั้นมันมีเกิดมันเข้าไปหมดละมันไม่ออกมาเป็นโขงเหรอใช่ไหม ใช่ไหมล่ะเกิดไอ้ตัวนั้นมันลอดเข้าไปทั้งหมดเลยเนี่ยไอ้ตัวที่มีชีวิตทั้งหมดมันไม่รู้เป็นหมื่นๆเป็นพันๆตัวนะมันไม่ออกมาเป็นโขงเหรอใช่ไหมครับ ไม่แย่ไปหน่อยละมั้ง
เรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ เรามักจะยอมรับวิทยาศาสตร์ เพราะว่าวิทยาศาสตร์เขาจะมีการทดลอง นะฮะ ทดลองค้นคว้า หาเหตุหาผล แต่วิทยาศาสตร์ที่หลายๆอย่างที่เคยรับรองไว้ ก็ถูกพุทธศาสตร์ ไป เขาเรียกว่าอะไร ไปหักล้างครับ หลายอย่างครับ ไปหักล้างหลายๆอย่าง อย่างเรื่องของการปฏิสนธิ ก็คือการที่จะมีสัตว์มาเกิดเนี่ยนะครับ พวกหมอพวกแพทย์เนี่ยนะครับที่เขาเรียนกันสูงๆเนี่ย ปรากฏว่าเขาได้มาศึกษา อภิธรรมครับ ได้มาศึกษาวิธีการเกิดของสัตว์เนี่ยนะครับ นะ สัปดาห์ตอนแรกเนี่ยเป็นกะละละเป็น อะไรเนี่ยเป็นปัญจสาขาอะไรกว่าจะได้เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเป็นหน้าเป็นตาอะไรขึ้นมานะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้หมดครับ ตรัสไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วเขาเรียนมาเนี่ยเขารู้เลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้ารู้ได้อย่างไร เขาก็จึงยอมรับนะครับ พวกหมอเนี่ยเวลาเขา หลายคนก็มายอมรับไอ้ตรงนี้แหละครับเขามาทึ่งพระพุทธศาสนานะ ตรงปฏิสนธิของสัตว์เนี่ยแหละ อ่าเสน่ห์ของอภิธรรมนะเพราะฉะนั้น เรามีของดีนะฮะ นะ เรามีของดีเรามีวิชาความรู้ที่ดี พูดถึงตรงนี้ก็ พูดถึงเรื่องของการศึกษาหน่อยนะครับ ปัจจุบันนี้ คณะสงฆ์ไทยของเรา ก็มีจัดการศึกษา ก็เป็นแผนกธรรมก็คือนักธรรมตรีโทเอก สามปีนี้ถ้าสอบผ่านก็คือจบคุณจบแล้ว เป็นนักธรรมมุตตกะก็คือพ้นจากนักธรรมสามารถที่จะไปเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะตำบลอำเภอเป็นอะไรก็ได้ครับ อืม แล้วบาลีเนี่ยก็มีประโยคหนึ่งสองถึงประโยคปทเก้าครับ อภิธรรมก็ถึงอภิธรรมบัณฑิตนะถึง ชั้นมหาเอก ก็ถือว่าจบนะ การศึกษาของของคณะสงฆ์ไทยเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้ก็มี ถ้าเรียนแผนกธรรมก็ดีบาลีก็ดีอภิธรรมก็ดีอันนี้ ผมยอมรับได้ครับ แต่ที่ยอมรับไม่ได้ก็คือเรียนทางโลก นะฮะเรียนทางโลก ผมไม่ใช่ว่าผมปฏิเสธ พระที่เรียนทางโลกว่า ไม่ดีนะฮะ แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือว่าการที่เราสนับสนุนส่งเสริม ให้เกิดมีการเรียนทางโลก จนเราทิ้ง การเรียนธรรมะ ธรรมวินัยเนี่ยครับเรียนพระไตรปิฎกนะ ผมเห็นว่าเป็นการไม่ควร ผมคิดอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่ปฏิเสธ ถ้าโอเคละถ้าคุณเรียน ทางธรรมดีครับ นะ คุณมีความรู้ความสามารถ ที่จะไปเรียนทางโลกต่อได้ผมก็ไม่ได้ว่าครับ นะไม่ได้ว่าไม่ได้ปฏิเสธ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับ พระที่มาเป็นผู้นำผู้ปกครอง ส่วนมากแล้วมักจะเรียนทางโลกสูงมา แล้วก็เอาความรู้ทางโลกนั่นแหละมาบริหารจัดการ แล้วการเผยแผ่ก็มักจะยกย่องชมเชยความรู้ทางโลก แล้วก็มักจะส่งเสริมความรู้ทางโลกเป็นล่ำเป็นสัน อย่างบาลีเนี่ยไม่มีค่าตอบแทนอะไรนะ ถ้าสอบไม่ได้นะ หรือส่งสอบก็ได้น้อย ไม่เป็นรูปธรรมว่างั้นเถอะ แต่ทางโลกรู้ไหมครับว่าเขาให้หัวละสองหมื่นกว่านะครับ ให้เลยครับ สอบได้ไม่ได้ยังไงถ้าคุณจัดการเรียนการสอนทางโลกนะปริยัติสามัญเนี่ยนะครับ เขาให้เลยครับมหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหก สวัสดิการดีมากครับ เพราะเขาถือว่า มันเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ มีจัดชั่วโมงเรียนมีครูสอนมีอะไร แบบทางโลก เขาจึงยอมรับแต่ทีนี้ของบาลีมันไม่มีครับ เอาใครเป็นครูสอนสอนหลักสูตรยังไงอะไรมันไม่มีครับ ครูก็ครูเถื่อนผมเนี่ยเขาจะจับเมื่อไหร่ก็ได้ครับเป็นครูเถื่อนครับ นะ เป็นซะอย่างนั้นเขาไม่ยอมรับเพราะฉะนั้น พระของเราก็ไปเลยครับ ปีหนึ่งอ่ะสองล้านสามล้านนอนเนาะ ค่าหัวพระเณร ก็เลยไปเอาการศึกษาทางโลกเป็นล่ำเป็นสันกันทิ้งครับ บาลีก็ทิ้งนักธรรมก็ทิ้งประโยชน์มันน้อย แต่พากันรักษาไว้อยู่นะการสอบ นะ เพราะอะไรเพราะว่า มันมี คุณสมบัติมันเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่จะต้องเอาไปแปะไว้ ใน ในคำขอ เลื่อนพระราชทานต่างๆครับขอเป็นพระครูเจ้าคงเจ้าคุณอะไรก็แล้วแต่ มันต้องมีพวกนั้นจบนักธรรมเอกอย่างนี้ครับจบปอะไรอ่ะปทนั่นพรนี่นะ ต้องมีประดับไว้อยู่ แต่ถ้าไม่มีประดับผมว่าทิ้งหมดอะครับ ทิ้งหมด ทุกวันนี้ไม่มีนะฮะเรียนบาลีเรียน นักธรรมเนี่ยหมดไปแล้ว อำเภอหนึ่งอำเภอหนึ่งบางอำเภอไม่มีเลยนะฮะ หลาย มีแต่เนี่ยปริยัติสามัญเป็นล่ำเป็นสันกัน ก็เลยพูดถึงเรื่องการศึกษาก็เลยฉลับมาสักนิดหนึ่งนะครับ เรามีของดีอยู่พยายาม ตั้งใจศึกษานะครับ ตั้งใจศึกษาเราจะได้ คุณอันประเสริฐนะครับ อ่าตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามต่อไปก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวขอขอเสริมตรงนี้นิดนึงเรื่องของการเกิดนะนะ
อ่าเอา
ของการเกิดเมื่อกี้พูดไปว่าต้องประกอบด้วยองค์สามก็คือ มารดามีฤดูแล้วก็ มารดาและบิดา สมสู่กันแล้วก็สัตว์มาปฏิสนธิอันนี้คือกล่าวโดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมากแต่ก็มีบุคคลที่พิเศษ อย่างเช่นสุวรรณสามเนี่ยมาเกิดมารดาบิดาก็ไม่ได้สมสู่กัน เพียงแต่เอามือลูบท้องกันไป ท่านั้นเองก็เกิดได้นี่ก็สำหรับคนมีบุญนะครับพวกเราคงไม่มีสิทธิ์เกิดแบบนั้นนะ นะครับ แล้วก็สำหรับบางคนบางท่านก็มาเกิดที่ดอกอุบลบ้างอย่างในพระนาง อะไรล่ะ นางบุญวรรณาอย่างนี้ก็เป็นบุคคลพิเศษนะครับคนมีบุญแล้วก็ก็เบื่อ หน่ายอย่างเช่นบุคลีสาติพราหมณ์เนี่ยพวกนี้ก็มาเกิดที่ดอกบัวเพราะว่าแกเบื่อท้องก็ไม่อยากจะเกิดอยู่อย่างนั้นแกอยาก แกเบื่อแกก็อธิษฐานบุญของแกนะครับว่าทำบุญแล้วอธิษฐานก็จะได้มาเกิดที่กอดอกบัวในพวกนี้นะครับก็สำหรับกรณีพิเศษหรือแบบนกกระยางนกกระยางเนี่ยมันไม่มีเขาบอกมันไม่มีตัวผู้นกกระยางขาวนะครับพอฟ้าร้องมันก็ตั้งท้องทันทีปั๊บเนี่ยนะครับ นะครับท่านก็บอกว่าอันนี้มันก็เป็นกรณีพิเศษอีกนั่นแหละนะครับแต่มันก็ยังอยู่ในองค์ อยู่นะครับนะมีหลักของการเกิดก็คือมีการปฏิสนธิของสัตว์ได้นะเป็นกรณีอีก แง่มุมหนึ่งนะครับถ้าใครอยากทราบเรื่องนี้ก็ไปอ่านในมลินทปัญหาถ้าใครอ่านมลินทปัญหา จบแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้แง่คิด หลากหลาย ต่างๆหลายในต่างๆที่ท่านตอบไว้นะครับ ให้ไปอ่านในคัมภีร์มลินทปัญหานะครับ
ครับ
รายละเอียด
อ่านนะฮะมิลินทปัญหานะครับ